ครับสำหรับ ผลการประกวด Miss Safety พี เอ นะครับต่อสองนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ มีซาวมีซาว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าค่ะนางสาวคณิษฐาชวาลิตพนักงานช่างระดับสามสังกัดการไฟฟ้าอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับจากการไฟฟ้าอำเภอปากพนังนะครับส่งเข้าประกวดนะครับ ครับโอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญตัวแทนคณะกรรมการครับ คุณชุลีพรภูสุวรรณนะครับรองผู้จัดการฝ่ายอำนวยการ นะครับได้มอบสายสะพายนะครับ รองชนะเลิศอันดับสองให้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าครับ
ยิงจังละกับเต้าเต้านะ โอ้โอ้โอ้
ครับก็เป็นสายสะพายนะครับแล้วก็เงินรางวัลจำนวน หนึ่งพันบาทนะครับ ความสวยไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับเห็นไหมครับผู้เข้าประกวดกับผู้มอบรางวัลนะครับ ยิ้มนานๆจะเห็นพี่พรยิ้มสักทีนะครับ วันนี้ได้รอยยิ้มครับวันนี้เวทีประกวดนางงามนะครับครับขอบคุณมากครับ ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ
น้องไปยืนฝั่งนู้นเลยไปรอที่น้องแหลม
ได้ไปแล้วนะครับครับสำหรับ รางวัลต่อไปนะครับ รองชนะเลิศ
นี้เราเหลือเราเหลือกี่รางวัลคะ
เราเหลืออีกสองรางวัลครับคือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ Miss Safety นะครับ
เดี๋ยวรางวัลต่อไปที่เราจะประกาศเราจะประกาศรางวัลไหนดีคะพี่แหลม เหลือสองคน
โอ้ ครับ ขอประกาศ Miss Safety เลยได้ไหม
เนาะประกาศเป็น Miss Safety เลยแล้วกันนะคะ
นะ นะครับ ครับสำหรับ Miss Safety พี เอ นะครับปี สองพันสิบสี่ ได้แก่
ยิ่งใหญ่ ยังยังต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ค่ะไม่งั้นไม่ประกาศ
เบอร์ไหนครับเบอร์ไหนครับพิธีกรไม่ประกาศครับ ถ้าเล่นได้แค่นี้ก็ล้มเงินไปเลย นี่ อ๋อ
รางวัล Miss Safety พี เอ สองพันสิบสี่ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามค่ะนางสาวปิยวรรณภูมิ นิติกรระดับสี่สังกัดแผนกกฎหมายค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับรางวัลค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
นิติกรระดับสี่จากแผนกกฎหมายครับการไฟฟ้าเขตสองภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เอาพอได้จึงเต้นเลยนะ
ครับประกาศผลแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะตำแหน่งรองอันดับสอง
ตกใจตกใจครับรองอันดับหนึ่งก็ได้แก่คุณรพัฒรดาแก้วเจริญนะครับนักบัญชีระดับสี่สังกัดกองบัญชีและการเงินนะครับฝ่ายอำนวยการส่งเข้าประกวดนะครับได้รองอันดับหนึ่งนะครับ
ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับนางงามให้ยืนนานๆก่อนมายืนรอแล้วให้ให้อันดับหนึ่ง ได้มอบสายสะพายก่อนนะครับครับก็ขอเรียนเชิญท่านฝ่ายทัชชัยพันธิพัฒน์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายบริการนะครับได้มอบสายสะพายรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ไปเดินก่อนไปคนอื่นเขาจะมอบรางวัลไปเอาไปเดินโชว์ก่อน ครับเรียนเชิญฝ่ายทัชชัยครับมอบรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมกับเงินรางวัลอีกหนึ่งพันนะครับสายสะพายครับเรียนเชิญครับ
ยิ้มมาเลยยิ้มมาเลยแพรยิ้มลูกยิ้ม
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ
เออ
ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับ Miss Safety พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะรับรางวัลยืนรอก่อนครับอีกสองท่านรับก่อนครับ รองวัฒนาแพรคุณครับรองผู้จัดการฝ่ายบริการครับ ให้ยืนดีใจนานๆนะครับครับมอบรางวัลให้กับอีกสองท่านนะครับหมายเลขหกนะครับ คุณถาปณีชัยสะอาดนะครับเป็นพ็อกเก็ต
ยิ้มยิ้มแอนยิ้มเออ
Test test ครับสองคนครับสองคนครับเชิญครับ ครับเชิญคุณวันวิสารัตนดอนดีด้วยนะครับเป็นการมอบซอง pocket money ให้พร้อมกับหมวกนิรภัย
ยิ้มเลย รอบละดองนี่อยู่ช่วยนะผิวมันช่วยเลยจังเออผิวเนียนจัง
นะครับ ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เฮ้ยปวดต้นปวดต้นม้วนอยู่เทนะ
หนึ่งหนึ่งสองเก้านะครับ ครับ สำหรับรางวัลต่อไปนะครับ Miss Safety พีเอ
รวยไก่ตกใจอย่าช็อกนะไก่อย่าช็อกนะ
เอสสอง สองพันสิบสี่นะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการการไฟฟ้าเขตสองภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ท่านวราจันเจ้านะครับ ได้มอบสายสะพายและก็รางวัลให้นะครับ สีเดียวกันเลยนะครับสีเดียวสีส้มนะครับวันนี้ สัญลักษณ์ของจอสี่จะต้องสีส้มนะครับ มอบสายสะพายนะครับ Miss Safety PEA S สอง สองพันสิบสี่นะครับ ครับขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย ครับและเป็นรางวัลเงินสดอีก สามพัน บาทนะครับ ครับครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านแขกถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศเป็นความสนุกสนานในวันนี้ก็จบไปนะครับ ถ้ายังไง ฝ่ายอำนวยการและกองบัญชี และกสทช่วยคุมค่าดอกไม้ด้วยนะครับ เรียนเชิญฝ่ายทั้งสามฝ่ายครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญรองชุลีพรด้วยครับครับเชิญครับ คณะกรรมการด้วยครับเชิญพี่ปานจิตด้วยครับพี่บุภาครับในฐานะ คณะกรรมการการประกวดครับคณะทำงานนะครับท่านรองราชินะครับ เชิญครับรองรัตนานะครับเชิญครับ พี่จีรศักดิ์อยู่ไหมครับพี่จีรศักดิ์ครับเชิญครับ คุณจีรศักดิ์กิไพโรจน์ครับเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันด้วยครับ รองจีรชัยไส้แก้วด้วยครับ ครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารทั้งหมดนะครับครับเรียนเชิญครับ ครับครับเรียนเชิญครับยัง ครับเก็บหมดนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมใน งานสัปดาห์ความปลอดภัยและการแข่งขันทักษะทางด้านช่าง นะครับ